ขอน้อมนมัสการพระอาจารย์ใหญ่บุญส่วนพันธวงศ์ คณะบริหารงานประจำการ ห้องประธานศูนย์กลางองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์แห่งสปป.ลาว องค์ชี้นำเวียกงานศึกษาสงฆ์ที่เคารพอย่างสูง ขอน้อมนมัสการพระเถรานุเถระ พระสงฆ์สามเณรทุกองค์ที่เคารพ ขอน้อมคารวะสรีระสังขารของพระอาจารย์พุทธวงศ์ จันทรังสี อดีตครูสอนที่มัธยมสงฆ์ตอนต้นวัดโขหลวงเมืองจันทบุรีนครหลวงเวียงจันทน์ที่เคารพ เจริญสุขเจริญธรรมออกตนญาติโยมทุกท่าน เมื่อนี้อาตมา ได้รับสันทานุมัติจากคณะสงฆ์ให้เป็นองค์แสดงธรรมเทศนา เพื่อประคับประคองสลองศรัทธาออกตนญาติโยมเป็นลำดับสืบต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อเนกสติสังสารังสันทาวิสังอนิพพิสัง ภาราหะเวปัญจคันธาทุกขา สาติปุนัปปุนังติ นวละโอกาสนี้อาตมาภาพ ในนามของพระอาจารย์ใหญ่ บุญส่วนพันธวงศ์ ห้องประธานศูนย์กลางอพส.ในนามของพระอาจารย์ วันคำวงศาสุรินทร์คณะประจำหัวหน้ากรรมาธิการปกครองสงฆ์ศูนย์กลางในนามของคณะสงฆ์ เป็นองค์ชี้แจงแสดงธรรมเทศนา เพื่อประคับประคองสลองศรัทธา ออกตนญาติโยมเจ้าภาพเจ้าศรัทธาสูตรอภิธรรมในเมื่อนี้ดังที่เพิ่นได้ประกาศรายนามไปแล้วในเบื้องต้นมีอยู่จำนวนหลายคณะด้วยกัน ฉะนั้นเมื่อนี้ก็นับว่าเป็นอีกมื้อหนึ่ง ที่พวกเราได้บำเพ็ญกุศล หาดวงวิญญาณของพระอาจารย์ ที่เพิ่นได้มรณภาพไปก็คืออาจารย์พุทธวงศ์ พวกเราทั้งหลายที่เป็นลูกเต้าศิษย์โยม ผู้อยู่เบื้องหลังก็ได้อาศัยการบำเพ็ญบุญบารมีราศีนี้ไปให้เพิ่น ฉะนั้นเมื่อนี้ พระอาจารย์จึงใส่หัวข้อธรรมเทศนาว่า การสร้างความดี เพื่อเป็นนิมิตหมายให้ในการสร้างความดี พวกเราทั้งหลายที่ได้มาบำเพ็ญบุญ เมื่อนี้เพื่อน้อมระนึกถึงคุณงามความดี ของผู้ที่ละจากโลกนี้ไป และเพื่อสรรเสริญ คุณงามความดีขององค์ที่ปฏิบัติหน้าที่ก็คือยังมีชีวิตอยู่เนาะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงได้มาบำเพ็ญบุญในเมื่อนี้ ในทางพระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ว่าภาระของชีวิต คนเฮาเกิดมาในโลกนี้ล้วนแล้วแต่มีภาระต่างกัน บางคนก็มีภาระหลาย บางคนก็มีภาระน้อย บางคนก็บ่มีภาระเลย ฉะนั้นภาระของเฮานี่มีหยังแหน่ ผู้ใดฮู้ เราเรียกว่าฮู้อยู่เว้าบ่ได้ ถ้าเว้าบ่ได้อาจารย์สิเว้าให้ฟัง พระพุทธเจ้านักปราชญ์อาจารย์แต่เพิ่นได้ตรัสเทศนาว่าภาระของคนเฮานี้หลักๆแล้วมีอยู่4อย่าง หนึ่ง ภาระของชีวิตอันดับที่หนึ่งคือเอิ้นว่า ภาระในการ ซอกแสวงหาอาหารมาหล่อเลี้ยงร่างกาย เนี่ย คนเฮาอยู่ในโลกนี้ปราศจาก อาหารบ่ได้ ปราศจากสิ่งที่อุปโภคบริโภคบ่ได้ ฉะนั้นสิ่งนี้จึงเป็นภาระอันหนึ่งให้แก่ชีวิตของคนเฮาที่เกิดมา ถ้าว่าผู้ใดบ่มีสิ่งนี้ถือว่าผู้นั้นหลุดพ้นแล้วบ่มีภาระหยัง เนาะฉะนั้นภาระอันที่หนึ่งเพิ่นว่าภาระในการซอกแสวงหาอาหาร มาหล่อเลี้ยงร่างกาย อันนี้เพิ่นเอิ้นว่ากะวะเนาะกะวะลิงการาหารคืออาหารที่มาหล่อเลี้ยงร่างกายบ่ว่าจะเป็นข้าวน้ำโภชนะอาหาร สิ่งของต่างๆทุกคนที่เกิดมาก็ต้องซอกแสวงหา ในการซอกแสวงหานี้จึงเป็นภาระ เป็นภาระอันหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสิ่งที่บ่เคยอิ่มจักเถื่อพอออกไม่ออกหู้บอกว่าตนเองมีชีวิตอยู่ในโลกนี้มีหยังในเฮาใส่ไปแล้วเฮาบริโภคไปแล้วบ่เคยอิ่ม มีอยู่ทุกมื้อแต่อิ่มบ่เป็น หนึ่ง เอิ้นว่าการกิน หรือการหับประทานอาหารบ่เคยอิ่มอิ่มแต่ตอนกิน อิ่มแต่ตอนหับประทานหลังจากนั้นก็อยากอีกนี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสิ่งที่ บ่เคยอิ่มในชีวิตของคนคนหนึ่งมี3อย่างคือหนึ่งการหับประทานการสันการกินอันนี้ก็บ่เคยอิ่ม กินยามใดก็บ่อิ่ม อันที่สองการนอน การหลับการนอนนี่ก็บ่เคยอิ่ม นอนแล้วก็อยากนอนอีกตื่นขึ้นมายามค่ำก็นอนอีกหมุนไปอย่างสี่จนตลอดชีวิต คือจนสิ้นลมหายใจเพิ่นจึงเอิ้นว่าพักผ่อนถาวร ฉะนั้นอันที่สองเอิ้นว่าการนอนบ่เคยอิ่ม อันที่สามเอิ้นว่าการสนุกสนาน การสนุกสนานการ เอิ้นว่าการ ร่วมความสุขนำกันในชีวิต ของฆราวาสหรือเอิ้นว่าอย่างหนึ่งว่าเอิ้นว่าเสพกามอันนี้ก็บ่เคยอิ่ม เนาะฉะนั้นสิ่งที่บ่เคยอิ่มนี่มี3อย่างเนอะ ให้พวกเฮาได้จำไว้มันนอนอยู่ในวรรคที่หนึ่งว่า ภาระของคนเฮานี้ เป็นภาระอันหนักอันหนึ่งอันดับหนึ่งก็คือการซอกแสวงหาอาหารมาหล่อเลี้ยงร่างกาย ภาระอันที่สองของชีวิตเฮาก็คือภาระ ในการซอกแสวงหามาหล่อเลี้ยงอารมณ์ การซอกแสวงหาอาหารมาหล่อเลี้ยงอารมณ์นี่คือหยัง อันนี้มีหลายอย่างในสังคม คนเฮาเกิดมามีหลายอันที่จะต้องใช้ ในอารมณ์ของคนเฮาบ่ว่าจะด้วยอารมณ์การสัมผัสเพิ่นเอิ้นว่าผัสสาหาร อาหารที่มาหล่อเลี้ยงด้วยการสัมผัสคือหนึ่งสัมผัสด้วยตา สองสัมผัสด้วยหูสามสัมผัสด้วยดังสี่สัมผัสด้วยลิ้นห้าสัมผัสด้วยกายและก็หกสัมผัสด้วยใจอันนี้เพิ่นว่าการซอกแสวงหาอาหารมาหล่อเลี้ยงอารมณ์เช่นว่าตาของเฮาก็อยากเห็นแต่สิ่งที่งามอยากเห็นแต่สิ่งที่ใหม่ๆโทรศัพท์มันเก่าแล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่หน้าจอมันแตกแล้วก็ไปเปลี่ยนใหม่อันนี้เอิ้นว่าอาหารมาหล่อเลี้ยงอารมณ์เพราะอารมณ์ทางสายตามันบ่เหมาะ อารมณ์ทางสายตามันบ่ประสบกับสิ่งเหล่านี้จึงได้เปลี่ยนจึงได้ใช้ แม่นบ่ไม่ออกนั่งอยู่ซื่อๆสังคมสมัยใหม่เอิ้นว่าสังคมก้มหน้า บ่ได้เว้ากันนะอยู่ในผ้าเข่าเดียวกันก็เอาละ จับแต่โทรศัพท์ตนเองอันนี้เอิ้นว่าเป็นการหล่อเลี้ยงสายตาด้วยอาหารชนิดหนึ่ง อาหาร ที่มาหล่อเลี้ยงหูของเฮาก็คือเสียง เสียงที่เกิดขึ้นเสียงที่ฟังถ้าได้ฟังเสียงอันมวลก็ยินดีถ้าได้ฟังเสียงอันบ่มวล ก็บ่ประสบอารมณ์ เช่นว่ามาวัด โอ้ย เห็นยาคู เห็นครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าบ่ดีนำ โอ้ย ก็บ่อยากไปแล้ววัดนั้น เพิ่นเว้าบ่ม่วน ไปวัดใหม่ มีวัดหลายอยู่ อันนี้ก็ทำนองนี้ก็มี อันนี้ก็แล้วแต่อารมณ์มันเกิดขึ้นเนาะ ฉะนั้นเอิ้นว่าอาหารมาหล่อเลี้ยงอารมณ์ มีหลายอย่าง มีหยัง อารมณ์มันเกิดขึ้นทางตา ทางหู ทางดัง ทางลิ้น ทางกาย และทางวาจา อันนี้เอิ้นว่าภาระอันที่สอง ภาระอันที่สามในชีวิตของเฮา ภาระในการซอกแสวงหาอาหารมาหล่อเลี้ยงสมอง สมองของเฮามีอยู่สองข้าง คือสมองข้างซ้ายและสมองข้างขวา ฉะนั้นสมองของเฮาถ้าบ่ได้รับอาหารหล่อเลี้ยง สมองของเฮาก็จะบ่มีประสิทธิภาพ อยากให้สมองเฮามีประสิทธิภาพ ต้องได้นำเอาอาหารมาหล่อเลี้ยง นั่นคือการซอกแสวงหา คือการศึกษา การเรียนรู้ การแลกเปลี่ยน การทัศนะ ให้มีความรู้ ให้มีความสามารถ เพิ่นเอิ้นว่าอาหารมาหล่อเลี้ยงสมอง ให้มีมันสมอง ให้มีปฏิภาณไหวพริบ ให้มีสติปัญญา ให้เป็นคนฉลาดเนาะ ทางภาษาบาลีเพิ่นบอกว่า อันนี้เป็นการจินตนาหาร เป็นการมโนสัญเจตนาหาร เอิ้นว่าอาหารมาหล่อเลี้ยงสมอง เป็นภาระอันที่สาม ภาระอันที่สี่ในชีวิตของเฮา ก็คือภาระในการซอกแสวงหาอาหาร เพื่อมาประกอบการปฏิสนธิ อันนี้เป็นจั่งใดแม่ออก ฟังแล้วเข้าใจยากเนาะ คนเฮาเกิดขึ้นมาแล้วมีลมหายใจอยู่ในโลกนี้ เพิ่นเอิ้นว่าเป็นผู้โชคดี บางคนเกิดขึ้นมาบ่ทันใหญ่ ก็มีการเป็นไป เสียชีวิตไปก่อนก็มี แต่พวกเฮาได้เกิดมาแล้ว ได้มานั่งฟังธรรมมื้อนี้ ถือเป็นผู้โชคดี ความโชคดีของพวกเฮาในเหตุจั่งใดจึงสืบต่อไปได้ ภาระอันที่สี่เพิ่นเอิ้นว่าเป็นภาระซอกแสวงหา เพื่อให้มีการปฏิสนธิใหม่ คือเฮาซอกแสวงหาอาหาร เพื่อสะสมให้เฮานี้ได้ไปเกิดในภพใหม่ ชาติใหม่ ก็ให้ได้ไปเกิดในบ่อนดี มีความสุข เพิ่นเอิ้นว่าสุคติโลกสวรรค์ อันนี้คือการบำเพ็ญบุญกุศลเนาะ ในประการที่สี่ คือการบำเพ็ญบุญกุศล เฮ็ดจั่งใดเนาะ ถ้าเฮาอยากได้บุญ เฮาก็ต้องได้แสวงหาเฮ็ดเอา ถ้าเฮาบ่เฮ็ด เฮาก็บ่ได้ ถ้าเฮ็ดบุญแล้ว ยังใส่ฮ้ายป้ายสีครูบาอาจารย์ ยังเว้ากล่าวสิ่งที่บ่ดี ยังกล่าวตำหนิติเตียนผู้อื่น อันนั้นเฮาเองน่ะบ่ได้ชำระจิตใจเฮาเองเนาะ ถ้าเฮาอยากไปเกิดปฏิสนธิในภพที่ดี ในบ่อนที่ดีเฮาต้องชำระจากตัวเฮาเองก่อนหนึ่งชำระกายด้วยการรักษาศีล สองชำระใจด้วยการสมาธิ สามชำระ สูงขึ้นไปด้วยปัญญาฉะนั้นเฮาใช้ศีลสมาธิและปัญญาฟักฟันหักหานในสิ่งที่บ่ดีให้หมดไปเอิ้นว่าชำระจากจิตใจเฮาก่อนบ่ให้มีการประทุษร้ายคนอื่นบ่ให้มีการอิจฉาริษยาเบียดเบียนคนอื่นถ้าเฮายังมีความอิจฉาริษยาเบียดเบียนคนอื่น ตำหนิติเตียนครูบาอาจารย์ใส่ร้ายป้ายสีบ้านใกล้เฮือนเคียงอันนี้เอิ้นว่าเฮายังบ่ทันได้มีการประกอบปฏิสนธิในเมื่อเฮาละจากโลกนี้ไปเฮาก็จะไปอยู่ในภพภูมิต่ำภพภูมิต่ำในที่หมายถึงอเวจีนรกหรือตกนรกในทางพุทธศาสนา ถ้าว่าเฮาอยากบ่ตกนรกเฮ็ดจังใดเฮาก็หลีกเลี่ยงเนาะบ่ตำหนิติเตียนบ่กล่าวร้ายอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเป็นการซอกแสวงหาอาหารเพื่อ ต่อภพต่อชาติของเฮาเองเนาะต่อภพต่อชาติของเฮาเองเพิ่นเอิ้นทางภาษาบาลีว่าวิญญาณาหารเนาะวิญญาณอาหารคือเป็นอาหารต่อภพต่อชาติเพื่อบ่ให้มาเกิดอยู่ในดั้งเดิมแบบของเฮาอยู่นี่อีกถ้าเกิดใหม่ก็ให้ดีขึ้นไปกว่าเก่าเนาะอันนี้ก็เป็นอาหารเป็นภาระอันที่สี่ให้พวกเฮาได้จื่อไว้สี่อย่างเนาะที่จะก้าวไปสู่ภาระสี่อย่างได้พวกเฮาต้องมีความเพียรพระพุทธเจ้าตรัสหลักธรรมไว้ให้พวกเฮาเพียรละบาปที่บ่ทันเกิดขึ้นก็บ่ให้มันเกิด เนาะเช่นบาปคืออกุศลคือสิ่งที่บ่ดีถ้ามันบ่ทันเกิดพวกเฮาก็เพียรพยายามบ่ให้มันเกิดขึ้นกับเฮาสองเพียรพยายามละบาปที่เกิดขึ้นแล้วบ่ให้มันขยายออกไปให้มันอยู่คงที่คือเฮ็ดไปแล้วก็ให้ปะเฮ็ดไปสำนั้นให้เฮ็ดบุญหลายๆขึ้นเนาะให้เฮ็ดบุญหลายๆขึ้นบาปก็จะคอยจืดจางไปเหมือนกับเฮาเอาเกลือใส่น้ำ ถ้าเฮาเอาเกลือ หลายใส่น้ำหน่อยน้ำก็จะเค็มเนาะถ้าเฮาเอาเกลือหน่อยใส่น้ำหลายๆน้ำก็จะบ่เค็มฉะนั้นเช่นเดียวกันพวกเฮาเฮ็ดบุญหลายๆบาปที่มีอยู่มันก็จะคอยจางไปเหมือนกับเฮาเอาเกลือละลายลงไปในน้ำสันใดก็สันนั้น อันนี้เอิ้นว่าเป็นการ เพียรละบาปที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ให้มันหมดไปอันที่สามเพียรพยายาม ภาวนา เนาะภาวนาปทานะเพื่อว่าเพียรพยายามเฮ็ดกุศลคือเฮ็ดบุญให้มันมีขึ้น ให้มันเกิดขึ้น อันที่สี่ เพียรพยายามรักษา บุญกุศลที่มีอยู่ ที่เฮ็ดไปแล้วให้มันคงอยู่ตลอดไปกับเฮาอันนี้เอิ้นว่าเป็นความเพียรสี่อย่างเพื่อให้เฮานี้ก้าวข้าม ภาระหนักสี่ประการในเบื้องต้นเนาะภาระหนักสี่ประการในเบื้องต้นฉะนั้นเมื่อนี้อาตมาจึงใส่หัวข้อว่า ภาระของชีวิตเนาะภาระของชีวิตเป็นนิมิตหมายให้คนสร้างความดีถ้าพวกเฮาบ่มีภาระพวกเฮาก็บ่สร้างความดีฉะนั้นมันมีภาระกับทุกคนภาระอันนี้จึงเหตุให้พวกเฮานี้สร้างความดีเพื่อจะให้หลุดออกจากภาระหนักในชีวิตของเฮาเพื่อบ่ให้มีภาระที่พระอาจารย์ได้เทศนามาเบื้องต้นทั้ง4ประการอันนี้เหตุจังใดพวกเฮาจึงเหตุได้ ขึ้นกับโตเฮาเองเนาะขึ้นกับโตเฮาเองเฮาต้องตัดสินใจสิ่งที่เคยเฮ็ด ในสิ่งที่บ่ดีพวกเฮาก็ลดละลงไปสิ่งที่เคยกล่าววาจาในสิ่งที่บ่ดีพวกเฮาก็ลดละลงไปฉะนั้นกล่าวแต่สิ่งที่ดีกล่าวแต่สิ่งที่งามจิตใจของเฮางามบุญกุศลก็ยอมเกิดดอกออกผลเป็นสิ่งที่งามได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาตมาก็เชื่อแน่ว่าออกตนญาติโยมทั้งหลายได้บำเพ็ญมาทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพื่อสร้างความดีแต่อย่าให้ความชั่วคือบาปกรรมนั้นมากระทำให้ความดีของเฮาที่เฮ็ดไปนี้ ให้มันไปให้มันสูญไปพวกเฮาควรหลีกเลี่ยงเนาะควรหลีกเลี่ยงถ้าว่าเคยเฮ็ดเคยกล่าวสิ่งที่บ่ดีก็ให้ลดละออกไปเหมือนกับพวกเฮาได้มาบำเพ็ญ บุญกุศลนำพระอาจารย์พุทธวงศ์จันทรังสีในมื้อนี้เพราะเพิ่นมีคุณงามความดีไว้ก่อนเพิ่นได้สั่งสอนลูกหลาน ครูบาอาจารย์พระสงฆ์สามเณรมาหลาย ความดีของเพิ่นก็มีหลาย พระอาจารย์เองที่เทศนาอยู่นี้ก็เคยได้เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของเพิ่นตอนเพิ่นเรียนจบปริญญาตรีเพิ่นเขียนเกี่ยวแก่กับการสมโภชพระพุทธรูปเนาะพระอาจารย์นี่แหละได้เป็นผู้กวดบทได้เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาบทวิทยานิพนธ์จบปริญญาตรีของเพิ่นฉะนั้นเพิ่นมีคุณงามความดีให้แก่ออกตนญาติโยมเพิ่นมีคุณงามความดีให้แก่ศิษยานุศิษย์พระสงฆ์สามเณรได้เรียนรู้หลักธรรมได้เรียนรู้ ความสามารถนำเพิ่นหลายอย่างพวกเฮาจึงได้มาบำเพ็ญบุญกุศลอันนี้ไปให้เพิ่นอีกย่านบุญที่เพิ่นเฮ็ดนั้นยังบ่พอเฮาจึงได้มาอุทิศบุญให้เพิ่นตื่มฉะนั้นมื้อนี้อาตมาได้เทศนามาให้ออกตนญาติโยมได้สดับรับฟังให้กำลักไว้อยู่ว่าภาระของคนเฮานี่มีอยู่4ประการนั้นคือซอกหาอาหารมาหล่อเลี้ยงร่างกายซอกหาอาหารมาหล่อเลี้ยงอารมณ์ซอกหาอาหารมาหล่อเลี้ยงสมองและซอกหาอาหารมาไว้เพื่อ สร้างภพสร้างชาติในการปฏิสนธิคือการกลับมาเกิดเหตุจังใดจึงได้เกิดในบ่อนดีก็อาศัยใบบุญในทางพุทธศาสนาที่ส่งผลให้พวกเฮาจึงได้ไปอยู่บ่อนดีอันนี้เอิ้นว่าอาหาร4ประเภทเนาะที่เป็นพละของชีวิตของคนเฮา ถ้าจะไปสู่พละนั้นได้ต้องได้ปฏิบัติตามหลักธรรมความเพียร4ประการคือเพียรละความชั่วที่บ่เกิดขึ้นบ่ให้มันเกิดขึ้นเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้วให้มันลดหน่อยลงไปเนาะเพียรสร้างกุศลคือความดีให้หลายยิ่งขึ้นไปและเพียรรักษาบุญกุศลคือความดีให้อยู่กับเฮาเท่าสัวที่ราคาอันนี้เป็นการเทศนาในหัวข้อที่ว่าภาระหนักของชีวิตเป็นนิมิตหมายให้คนเฮาสร้างความดีอวสานแห่งการเทศนามนี้ข้าน้อยเองอาตมาในนามของพระอาจารย์ใหญ่บุญสวนพันธวงศ์ห้องประธานศูนย์กลางอพส ในนามของพระอาจารย์ วันคำวงศาสุรินทร์คณะบริหารงานประจำการศูนย์กลางอพส หัวหน้ากรรมาธิการปกครองสงฆ์ศูนย์กลางในนามของครูบาอาจารย์ทุกอาจทุกองค์ ขอยุติธรรมเทศนาไว้เพียงเท่านี้ขอให้บุญใด ท่านใดที่ท่านได้เหตุไปแล้วสร้างไปแล้วจงอำนวยอวยพรใส่สิ่งใดที่ดีพรใดที่เลิศสิ่งใดที่ประเสริฐจงบังเกิดมีแด่ทุกท่านทุกคนให้เจริญขึ้นในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและพระนิพพานสมบัติ ให้เจริญไปด้วยอายุวันนะสุขะพละมีโชคมีชัยมีอายุมั่นขวัญยืนโชคลาภร่ำรวยแด่ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ